Welcome to the Continental. Checking in?
I'm looking for the tribe with this mark.
Needing to know is what got us banished from the Garden of Eden. Are you prepared to be cast out again, Eve?
Yes.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ ถ้าพูดถึง John Wick เส้นทาง 11 ปี รวมถึงสารคดีล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาแพร่ภาพออกมา ถึงความโหดความดิบของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง John Wick ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของตัวละคร John Wick ที่พลาดไม่ได้ทุกประการเลยนะครับ แต่มาอยู่วันหนึ่งทาง Lionsgate และทีมผู้สร้างแฟรนไชส์ John Wick ก็ตัดสินใจว่าเราสามารถขยายจักรวาล John Wick ได้ไม่ว่าจะในรูปแบบของซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องใหม่ เขาก็เลยหยิบเอาตัวละครที่เป็นนักฆ่าสาวขึ้นมาประเดิมเป็นตัวละครแรก นั่นคือ Ballerina ทำไมถึงกระทำเช่นนั้น อะไรคือเหตุผลเราไปติดตามรายละเอียดที่ทีมบก.ของเราขุดคุ้ยมาฝากกันได้แล้วครับ
Buena suerte, señorita.
When you think of me, you should think of fire.
Ballerina แค้นกว่านรกเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับ John Wick Chapter 3 Parabellum เราเคยเห็นเธอมาแล้วผ่านฉากตัวละครนักบัลเล่สาวอย่างอีฟ มาโกโรอยู่บนเวทีในตอนที่วิกเดินทางไปพบกับ The Director เพื่อขอทางไปคาซาบลังกาจากจุดตรงนี้เองที่ทีมงานเห็นว่ายังพอที่จะแทรกเรื่องราวของเธอคนนี้ลงไปได้เพราะกว่า John Wick จะไปตามล้างแค้นสภาสูงกฎของนักฆ่ายังไม่เปลี่ยนแปลงและ The Continental New York ยังไม่ระเบิด ทีมงานจึงหยิบเอาฉากดังกล่าวมาเป็นจุดเล่าเรื่องราวของนักฆ่าสาวอันงดงามอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยหนามที่พร้อมจะทิ่มแทงภัยอันตรายที่เข้ามาถึงตัวมัน โดยเลือกนักแสดงสาวอย่างอานาเดอามาสที่เคยรับบทเป็นสาวสายลับผู้เคยช่วยเจมส์บอนด์ในภาค No Time to Die มารับบทเป็นอีฟมาคาโรเธอได้รับการชุบเลี้ยงจากรุสกาโรมาหนึ่งในองค์กรที่ทรงอิทธิพลที่สุดของสภาสูงหลังจากที่พ่อแม่ของเธอถูกฆ่าตายตั้งแต่ยังเด็กโดยมีวินสตันเป็นคนที่พาเธอไปฝากเอาไว้ฉากหน้าของเธอคือนักบัลเล่ชั้นยอดแต่เบื้องหลังที่แท้จริงเธอได้รับการฝึกฝนให้เป็นมือสังหารที่ครบเครื่องทั้งทักษะการฆ่าและมันสมองก่อนที่ในที่สุดเธอจะขอหันหลังให้องค์กรนักฆ่าและเลือกเส้นทางตามล่าชำระแค้นให้อดีตของตัวเธอเอง
Will this be a large or small game hunt?
Large.
เมื่อต้องมารับบทเป็นนักฆ่าที่ต้องพร้อมชำระแค้นแอนนาเดอามัสเธอจะต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นเวลาเกือบ 6 เดือนเต็มและแต่ละโปรแกรมที่เธอต้องฝึกก็เรียกว่าโหดใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการต่อสู้แบบ MMA ยิงปืนและการใช้ ดาบร่วมกับทีม stunt หลังจากนั้นอีก 4 เดือนเธอต้องใช้เวลาออกกำลังกายในยิมวันละชั่วโมงครึ่ง ต่อด้วยฝึก stunt กว่า 5 ชั่วโมง จบวันด้วยการซ้อมยิงปืน แต่แม้จะเริ่มการถ่ายทำไปแล้ว เธอก็ยังฝึกต่อจนกว่าการถ่ายทำฉากแอคชั่นต่างๆ จะจบลง นอกจากการฝึกสุดโหดแล้วฝั่ง production ก็ไม่น้อยหน้า คว้าตัวผู้กำกับมากฝีมืออย่างเลนไวส์แมนที่เคยกำกับ Live Free or Die Hard และ Underworld มาประกอบร่างสร้างฉากแอคชั่นโคตรเดือดไปพร้อมกับผู้กำกับจักรวาลหลักของ John Wick อย่างแชด สตาเฮลสกี้เท่านั้นยังไม่พอคีนูรีฟส์ยังขึ้นแท่น Executive Producer เพียงเท่านี้ก็มั่นใจได้ว่าหนังยังคงรักษาโทนและคุณภาพของจักรวาล John Wick เอาไว้ได้อย่างแน่นอนครับ
You are him. The one they call the Baba Yaga. How do I start doing what you do?
เพื่อส่งให้ Ballerina มีเรื่องราวที่ไปในทิศทางเดียวกันกับจักรวาลหลักทีมงานจึงดึงเอาตัวนักแสดงและตัวละครจากภาคหลักมาเสริมเนื้อเรื่องให้แข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแองเจลิกา ฮิวสตันยังคงรับบทเป็น The Director ผู้นำที่น่าเกรงขามของโรงเรียนบัลเล่และสถานที่ฝึกฝนอันน่าสะพรึงกลัวอย่างรุสกาโรมาและนี่ก็เป็นสถานที่เดียวกันที่ฝึก John Wick ให้เป็นยอดนักฆ่าอีกด้วยเอียนแม็กเชนรับบทเป็นวินสตันผู้จัดการ The Continental New York Lance Reddick กับการรับบทครั้งสุดท้ายในฐานะชารอนพนักงานต้อนรับของโรงแรมสำหรับนักฆ่า The Continental New York และขอต้อนรับนักแสดงคนใหม่ของแฟรนไชส์นี้ที่จะมาร่วมขยายจักรวาลนักฆ่าให้กว้างขึ้นกับนอร์แมน รีดัสจากจักรวาล The Walking Dead มารับบทเป็น Daniel Pine ชายลึกลับที่อีฟได้เผชิญหน้าที่ The Continental Gabriel Byrne มารับบทเป็น The Chancellor ตัวแทนสภาสูง และพบกับผู้ที่ทำให้จักรวาลนี้ขับเคลื่อนไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดอย่างคีนูรีฟส์ที่กลับมารับบทเป็น John Wick ซึ่งบทของเขายังคงกำกวม จะมาดีหรือร้ายก็ยังไม่มีใครรู้
She sent you here to kill me?
Or you can leave.
I'm not leaving.
Your choice.
เมื่อนักฆ่าสาวในคราบนักบัลเล่กลับโหยหาทางออกเพื่อการแก้แค้นกฎที่เธอไม่อาจรักษาที่มาพร้อมกับผลที่จะตามมาที่ไม่อาจประเมินค่าได้ เธอพร้อมจะรับมือกับมันหรือไม่ ไปพิสูจน์กันใน From the World of John Wick Ballerina จักรวาลของ John Wick Ballerina แค้นกว่านรกฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ บางครั้งนั้นการมีแฟรนไชส์ให้มันโลดแล่นต่อไป ก็ต้องพยายามรักษาอัตลักษณ์ให้มีความขลังในตัว อย่างหนึ่งที่เราสังเกตในแฟรนไชส์ของภาพยนตร์ชุด John Wick คือวิธีการและอัตลักษณ์ของความเป็นนักฆ่านั้น ทุกๆ คนนั้นมีตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งทำให้เราเชื่อได้ว่าตัวละครนี้มีตัวตน นั่นก็เป็นแบบอย่างที่ดีอีกแบบหนึ่งว่าเวลาเราทำตัวละครขึ้นมาในโลกภาพยนตร์ เราต้องสามารถให้บทภาพยนตร์ของตัวละครนั้นเป็นที่น่าเชื่อถือและให้คนดูอินไปได้ ใครที่ชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แน่นอนครับ ยอด sub ของเรานั้นกำลังจะเข้าสู่หลักแสนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงแสนเมื่อไหร่มีรางวัลมาแจกกันแน่นอน และอย่าลืมแบ่งปันคลิปดีๆ และแชร์คลิปเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ